จะปอน
วันนี้วัน อะไร เมื่อโนวันนี้วันหยัง
วันมาฆบูชา
อย่าเฮ็ดแกล้งอย่าแกล้งกัน อย่าแกล้งน้องเอาหยังใส่นอนเตะ
หาจิ้งจก
จิ้งจก
เจ้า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 ไม่ มดแดงจะกัดหนู
เอ๊ะบอกกันนี่ไหม
<laughs> สงสัยเข่งหน่อย
นี่แอนอ่านนจักอะไร
อานนท์อานนท์อย่าแกล้งกัน
เที่ยงอย่างมุมนี่
น้องย่าน
เอาเลยบอล
นี่อันสิไปเตรียมตัวไปวัดกัน
เฮ้ย
หาแนวไปวัดกัน
เอาเลย
อยู่ใส่คือบ่มาแลนมื้อเนี่ย
นี่เป็นศัตรูนะครับโอ้โห
หยอกน้องนั่นแหละ
คือบ่มาแลน
ใคร
หมามาเรียออกร่างกายเนี่ย
ฮะ เนื้อสิออกไปแล้วเถอะ
ไอ้ไว้บอกว่าจะออกไปหมดอื่นจ้า
เอาอย่างละ ดูวัดเราดูวัดเรา อยู่ใกล้ๆ บ้านเราอยู่ใกล้วัด แล้วก็เป็นหนองน้ำสาธารณะ นู่น
นี่คือเราของมาจริง
เสียงกลอง
ตึง
พอ
หนอง
เขาเจ้า
เสียง
น้ำหน้าบ้าน
เอ้ยตึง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 
เขามาจำน้องเอาเจ้ากัน
ประกาศหนัก
ตอนนี้แม่แอนเป็นสาวแอนสวยเลย
โอ้ยแต่สิสวยมาแต่ใส่ดอก
เอาหลังนี้ไม่ลงผ่านเลย
เอาหยอกกันพี่โน่
โมเมนไอบี้บอกเสียง
อุ้ยอุ้ยกัดเอียนอุ้ย
เจ้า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 
แต่แล้วแต่แล้วน้องจ้อง
เจ้าไม่ดีเลยแม่
ตายแล้ว มาเร็วๆ
ไป
แม่มีลูกอยู่7 คน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่ง
เนี่ยมีลูก7 คน
เฮ้ยเอามาแต่ใส่ดอก
1 2 3 4 5 มีหนึ่งน่ะละ
เต้
เจ้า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 
7 แต่มีหนึ่ง
เจ้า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 
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าบอกเรื่องนี้มันโดนแล้วล่ะน้อยแอน
เอา
เป็นหนังลูกไงนี่แอนไม่หูจัก
เนี่ยไม่แอนแต่งงานกับพี่ตู่
อ๋อ มีลูกผู้เดียวด้วย
เนี่ย 1 2 3 4น่ะจับได้แล้ว
จับไป
ไล่หมาแต่ โอ้ยทำไม
คือมีสี่แอน
ยังซีเดิน
ลูก
ใครมีซีเดิน
อันเดตังมานี่เด้
กับน้องหมาน้ำเด็ก
ก็เป็นไอ้อะไรดิค่ะ
อันนี้ลูกไส้หลาเนี่ย
ใส่ล่ะ
ใช่ล่ะ
อ่ะลูกไส้หลา
เออมันแบบของทีนะ
คานเลยคานเป็นหมาเอ้า <laughs> คิงเอารถออกใช่ไหม คือขนาด
อย่าไปหยิบ
ยัง
บักนั่นมันมองหนาว
เหนียว
เอามาเกี่ยว
มันว่าเฮานี่มันว่าสบายมันเจ็บคอ
เดี๋ยวมีหมดดิ ไปบ้าน
อยู่
คือว่าหรือว่าสาวไม่รอแม่เล่น
กวนแต่แม่ วิ่งหาแต่แม่
คือมาดิมาหาไอ้โน่กบหัวมัน
จบ
โอ้ โอ้
เตะ
รุนแรง
แขวคุ้มค่ะ
ตกน้ำสิ น้องตกน้ำ อู้น้ำผักเลยอย่าตามอย่าตามอย่าไล่
อย่า อย่าไล่น้องสิตรงน้ำ น้องก็เริ่มสวนออกใหม่
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปขึ้นไป
โอ้
ว้ายคารุ
แม่บ่าชิ
คารุปุกรง
เห็นเดียว ไปแล้วน้องหมาไปแล้ว
เธออานุนเธออานุน